นี่นะคะ เมนูอาหารร้านคู่แฝดเนาะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ นี่บรรยากาศภายในร้านเนาะ เป็นห้องแอร์นะคะ เป็นห้องแอร์ค่ะ นี่ อยู่ตรงตลาดอินโดจีนค่ะ
ชวนเรามาเราก็เสียตังค์อีก
ร้านแฝดค่ะ
ชวนมาแล้วไม่มาเนาะ
ร้านแฝดจังหวัดมุกดาหารนะคะ อันนี้คือ อะไรนะ
ปอเปี๊ยะทอด
ปะไม่ใช่
ปอเปี๊ยะสด
อันนี้คือ
อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้ออันนี้เขาข้าวเกรียบปากหม้อยวนค่ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อ ปากหม้อยวน
ปอเปี๊ยะทอด
อันนี้ปอเปี๊ยะทอด อันนี้ก็ข้าวเกรียบปากหม้อเหมือน
อันนี้เนี่ย
อันนี้แหนม
กัน เพราะว่าสั่งมา
อันนี้แหนม
เนือง
สอง
เนือง
นี่นะคะแหนมเนือง เดี๋ยวรอผักใช่ป่ะคะ
เดี๋ยวผักกำลังมา
รอผักกับแป้งเนาะ นี่
ผักกำลังมา
นี่ค่ะ จากร้านแฝดชื่อร้านแฝด
คู่แฝดคู่แฝด
อ๋อ ร้านคู่แฝดค่ะ ร้านคู่แฝดจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ขอน้ำจิ้มเนี่ยอันเนี้ย
วันนี้กิ๊กมาถึงจังหวัดมุกดาหารอีกแล้ว
สองถ้วย
อันนี้คือสลัดเวียดนามนะคะ คือมันมาแล้วแบบว่ากินกันแล้วไง <laughs> ขายไม่ทัน
อย่าไปบอกเขา
อันนี้คือขนมเบื้องยวนนะคะ ข้างในจะเป็นไส้เนาะแม่เปิดไส้ แม่เปิดไส้หน่อย นี่นะคะ ไส้จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถั่วงอกหมูสับเนาะ